สวัสดีครับพรชัยหูฉลามนครปฐมครับวันนี้มาให้บริการที่โรงน้ำแข็งนะบ่อวินกิจวารีจังหวัดชลบุรีนะครับวันนี้เป็นราคาเซ็ตพรีเมียมนะครับ10ใบเทารายการอาหารวันนี้นะครับมีเป็นแปะกั้วคู่เกลือนะครับทะเลทอด3อย่างนะครับกระเพาะปลาน้ำแดงฮะปูก้อนนะฮะใส่กังป่วยนะครับเป๋าฮื้อนะฮะเม็กซิโกแท้ๆนะฮะเจียนนะฮะใส่กุ้งแชบ๊วยตัวใหญ่ๆปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วครับแล้วก็มีเป็นเป็ดปักกิ่งนะเป็ดปักกิ่งวันนี้เราเนื้อเราเอามาทอดกระเทียมนะครับ ข้าวผัดกุ้งตัวจัมโบ้ใหญ่ๆใหญ่ๆ หัวปลาหม้อไฟเผือกสไตล์กวางตุ้งแล้วก็แปะก๊วยราดเผือกครับเดี๋ยวเราแปะก๊วยคั่วเกลือนะครับ ก่อนจะทำนี้แปะก๊วยอันนี้เราเชื่อมมาแล้วนะฮะเราจะโฉบน้ำมันนะครับ แล้วก็ให้แปะก๊วยรัดนะฮะ เดี๋ยวเวลาผัดจะได้ผัดง่ายๆ เนี่ยดู ที่ยังไม่ได้โฉบนะฮะเดี๋ยวดู เมานะฮะ สำหรับ ใส่แปะก๊วยคั่วเกลือ มีน้ำเปล่านะครับ น้ำตาล พริกไทย น้ำมันหอย แล้วก็คิโคแมน ใส่ผงปรุงรสหน่อยครับ เราจะเคี่ยวให้ส่วนผสมนะฮะ ละลายนะฮะ เดี๋ยวชิมน้ำตาล เครื่องปรุงนะฮะเหนียวข้นอย่างเงี้ยนะสังเกตนะ เดี๋ยวเราเอาแปะกล้วยใส่ เดี๋ยวใส่เติมความหอมนะ เหล้าจีน อ่ะหอมเจียวเลย เสิร์ฟแล้วครับแปะกล้วยคั่วเกลือนะฮะ ทอดมันกุ้งนะฮะ เป็นแห่กึ้นนะฮะหอยจ้อนะพวกนี้เราทำเองทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเซตเรียบร้อยก่อนเซตให้เรียบร้อยก่อน น้ำ กระเพาะปลาน้ำแดงนะครับ มีน้ำซุปที่เราเคี่ยวไว้ สวยนะฮะ นี่ฮะ เราเอาไปนึ่งนะ เนื้อมันก็จะได้ฟูๆ ทิ้ง คิโคแมนครับ ซีอิ๊วนะฮะ เนี่ยใส่รากผักชี เหล้าจีนนะฮะเติมกลิ่นชูรสได้
ปลายกไปเพิ่นยกตัวปลาไปนู้นไป ตัวปลา แอลกอฮอล์ใส่ไปตอนนึง
ผ้าเช็ดขอบเลี้ยงใบตรงโต๊ะนู้น นี่เท่าไหร่เนี่ย นะฮะ ปูก้อนใหญ่ๆพรีเมียมพรีเมียมแบบนี้เลยครับ เมนูเป๋าฮื้อเม็กซิโกนะฮะเจียนบรอกโคลีวิธีดูนะฮะว่าเป๋าฮื้อเนี่ยมาจากประเทศไหนเนี่ยให้ดูข้างใต้นี้นะครับอันนี้จะเขียนเป็นเม็กซิโกวันหมดอายุ เปิดแบบนี้เลยครับ ไม่มี ถ้าเป็นของเม็กซิโกแท้นะฮะ สังเกตจะเป็นตัวครึ่งนะฮะถ้าเป็น2ตัวมันก็จะเป็นของพวกออสเตรเลียหรือว่าอะไรพวกนี้นะ เราก็จะใส่เห็ดหอมนะครับ สัก 4-5 ดอก นี่ฮะ เดี๋ยวสลัดนะเราจะเอาเข้าไปนึ่งประมาณ15 นาทีนะครับ เป๋าฮื้อเม็กซิโกครับ ทำเป็ดทอดกระเทียมเดี๋ยวเราจะหมักเครื่องก่อน เครื่องก็ มีผงปรุงรส พริกไทย เป็นซอสนะฮะ และน้ำมันหอย จะคลุกนะฮะ เอามา
ให้มันเขากินหน่อยว่าอย่างนั้นเลย
อะไร เผือกนะฮะที่ใส่ในหัวปลาหม้อไฟนะครับ เห็ดหอมนะฮะที่เราใช้ สำหรับใส่เป๋าฮื้อแล้วก็ใส่หัวปลาหม้อไฟ เราจะเครื่องทุกอย่างจะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เนื้อปลาก่อนที่เราจะเอาไป ใส่เตรียมเซตนะฮะเราจะคลุกแป้งบางๆนะทอดที่ใส่แป้งนะฮะเพื่อไม่ให้เนื้อปลาเนี่ยเกาะติดกันแล้วก็เนื้อปลาก็จะทอดง่ายนะครับ นะเดี๋ยวก็จะคลุกบางๆ นี่ครับอันนี้ เรียกทีโป้นะฮะปลาตาเดียวเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในหัวปลาหม้อไฟเผือกนะฮะน้ำซุปเนี่ยพอเคี่ยวจากเผือกนะมีเนื้อปลามีบะเต็งนะแล้วก็ เป็นปลาตาเดียวเนี่ยลงไปน้ำซุปจะหอมหวานมาก ใช้นะครับเราจะไปทอดให้หอมก่อนนะฮะ เนี่ยเมื่อกี้ที่เผือก ที่ไปทอดนะครับเห็ดหอมแล้วก็มีหมูบะเต็งแล้วกี้เนื้อปลาที่เราทอดนะ นี่ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ทิปโป้นะฮะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะเป็นข่าผงนะฮะเป็นข่าแก่ไปตากแดดนะฮะ พวกร้านข้าวต้มปลาอะไรพวกนี้เขาก็จะใส่ เดี๋ยวพี่วัดเอง
เป็นลาบก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
ยกเลย เขียว จอนเคี่ยว ใส่ยกไหม
ค่ะ
รอก่อนครับ ผู้แมน มีมาป่ะ หาพี่จอด กุ๊กเอาใบกะเพรามาใส่กุ๊ก
อันนี้อะไรคะเชฟ
ปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วครับอย่างเงี้ย กระตุ้นความหอม ที่ต้นหอมขิงนะฮะดันรสชาติออกมา แล้วราดน้ำ
มันลาดเดียว มันลาดเดียว
เอาพี่ยันยกไป เอาเนี้ยผักมาลองนี้เดี๋ยวเอาที่เปิดตรงนี้ นี่ให้มึงเลย เพราะว่า